มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเก็บข้าว เก็บข้าวขึ้นเล้า กอกข้าวขึ้นเล้า กอกซอยกัน น้องแบนก็มาแต่โรงเรียนเลย
มาเอาใบอันทะเบียนบ้านมาพอดี
เอาเห็นพอดีติ ว่าอยู่คือมามื้อนี้ว่าซั่น กอกข้าว เช้าแงบๆ ว่าติ น้าแดง น้องแบนต่อพ่อกับแม่ เอาแบกซะแม่นั่นน่ะ แบกขึ้น <laughs> ย่องเอา ย่องเอาเพิ่น <laughs>
ครับเว้ย ครับเว้ย
อ้วนน่ะย่องเอา มันหนักอย่าบืนเด้อ ยางรถเจ้าของ รถเจ้าของเองตั๊ว โอ้ย กวนกันได้บัดนี้ อ๋อ อันทางฝั่งทางนี้เอาไว้ไปแทนเขาเจ้า มันสิเหี่ย อันนี้ไปแทนเพิ่นที่ยืมเพิ่นมากิน อุ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห
มาพี่ลูก
หญิงแกร่ง โอ้โห พุ้นน่ะ ไปเลยลูก ไป ลูกชาวนาต้องเฮ็ดได้ เออ เก่งมากเลย ได้ประโยชน์เว้ย บ่เสียแฮงที่กินข้าววะ เก่งมาก
เอามาอีกครับ
อ้วนนะ <laughs> อ้วนนะ บึกบึน เอา เอา ฝั่งนี้ก็บ้ามังย่องคือกัน <laughs> พอแล้ว ล้อรถ มันสิ อันนี้ล้อ
หนามันได้หน่อยๆ นึงนะ
แม่น มันเดิง แม่นอยากได้ยางอันอีกล้อหนึ่งมันแฮงบ่ อันนี้
หลังเด้อน่ะ เดี๋ยวมันเหี่ยลง มาบ่ได้มาขี้สาก
รู้สึกว่ามันหนาหนักมากเลยอ่ะ
เยะเยะไปได้ พากันจับเด้อ
อย่างว่าเลยก็หนาอีกว่า
จับดีๆเด้อ เทียมันมื่น
โทรศัพท์อยู่หั่น
โทรศัพท์มึงบ่แบนนี่
สอบใส่กันได้ไหมพ่อ
โทรศัพท์มึงบ่นี่
บ่ พี่โทรศัพท์ข่อย
เอาเขาคล้องหน้าบ้านเปิดออกเอา
พ่อ เดี๋ยวพ่อพักก่อนข้าวหนึ่ง เหนื่อย
เหนื่อย
สอบได้ก็ได้ไหมมา
เอาสอบน้อยนั่น บ่ต้องเฮ็ดจังซั่นลูก มันหนัก
ไปเลย บ่ต้องเอาหรอก มาลูก หน่อยนึง
<laughs> หล่อใส่หลานได้หน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวมันขี่เด้อ
เจ้าของจับของปากมันคือน้องน่ะ
จับมันสิขี่
ไป
เอา
เอาเงี้ย เอาเงี้ย
เห็นบ่ เดี๋ยวก็ถืกได้ยาก
เออ บอกว่าใส่รถ
มันสิวิดรถเพิ่นบ่ บอกเขาเจ้าถอยให้ก็ได้ดอก เพิ่นบ่ได้ใส่เข้า เขาเจ้าอันนั้นเข้า เดี๋ยวเพิ่นก็ถอยให้ เอาไปขึ้นเล้า ข้าวเจ้าเอาขึ้นแล้ว อันนี้ข้าวเหนียว บ่ บอกพ่อใหญ่อันที่ลาวมาซื้อของห้างแหม ให้ลาวถอยรถยับให้ เออ พ่อใหญ่รัฐ ลาวจอดถ่าใส่ข้าว
ไป พ่อกูลง เดี๋ยวน้ำให้แม่
ไปเฮาไปไล่ด่าควายน้อยให้อีแม่ กำลังไปเอา ฮะ บ่
ยังไม่อยู่ภาษา
พ่อนำเข้าไปในบ้าน ไปเอาข้าวขึ้นคือกัน พอดีมื้อนี้น้าแดงก็หยุดงานพอดี น้องแบนก็มากะมะพอดีเลยพี่น้อง มาได้ยินว่าเอาข้าวขึ้นพอดี น้องแบน น้าแดง พ่อ ต่อ
เขาขี่ผ่านไปทางไหนกับพวกนี้เอง
โอ้ย เพิ่นขนพูนๆ เพิ่นกินข้าว แม่น เขาเจ้ากินข้าวอยู่เฮือนยายปี อันกระสอบขาวๆ ทางพุ้นให้แทนเขาเจ้าบ่ อ๋อ สอบที่ยืมเพิ่นมาพี่น้อง อันนี้ก็แทนเด้นี่ อันนี้ก็แทนยาย ยายอยู่นาใกล้ๆ กัน อันนี้ก็ไปแทนเขาเจ้า
อันนั้นทั้งข้าวปลูกทั้งแทนเพิ่น
อ๋อ ทั้งข้าวปลูก พับลูก พับ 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 พับซอยกัน
จับส้นมันใส่
เฮ็ด ต้องเฮ็ดให้ได้ อันใดเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ดให้เป็นลูก
อย่าดึง
คนเราไม่ได้เก่งมาแต่เกิด พื้อออก พื้อออก เออ พื้อออก นั่นล่ะ แล้วก็จับส้นมันไปหากัน จับสองส้นทบใส่กัน ค่อยเฮ็ด เดี๋ยวก็เป็น เอาจับใส่กัน เออ แล้วก็ดึงตึงๆ จักหน่อยซะก่อน แล้วก็จับโยกไปข้างหลังอีก เออ นั่นล่ะคือเล่นเฮียนน้อยนี่ จับใส่กัน แล้วก็พับไปอีก น้องพิมพ์จับใส่กันให้มันเสมอกัน เฮ็ดให้มันได้ ซอยเวียกได้แล้ว ใหญ่แล้ว นั่นล่ะ จับคือเอื้อย จับทบเข้ากัน ทบเข้ากันแล้วก็จับใส่อีก ใส่ได้บ่ ใส่บ่ได้ก็ม้วนเลย ใส่ได้อีกอยู่ลูก เออ เอาลง เอาลง ให้เอื้อยม้วนก็ได้ ให้เอื้อยม้วน น้องพิมพ์จับถ่า เดี๋ยวเอากระสอบไปใส่ น้องพิมพ์ดึงถ่าเอื้อยก่อน เออ จับส้นออกไป เออ อันละเฮ็ดให้มันได้ลูก เออ แม่ไปเอาควายเขาอยู่ พากันเอาข้าวขึ้นเล้านำ ปะ มื้อนี้น้องบีขอตัวลำลาพี่น้องไปก่อนเนาะ มาเอาข้าวขึ้นเล้านำกัน ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มื้อนี้ก็ขอตัวลำลาไปก่อน ไปเฮ็ดอิหยังซอยแม่ก่อน น้องบีนึ่งข้าวไว้แล้ว รอน้องไม้ก็เลยเพิ่งได้ออกมา นี่ ไปก่อนพี่น้อง นี่ วันนี้ก็กราบสวัสดีจ้า